สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ วันนี้พี่หมอน้ำหวานจะมาเปิดไพ่ตลับใหม่กันมาดูกันว่าพลังงานของไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ แล้วแต่ดวงชะตาเลยนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณขอเปิดไพ่ห้าใบนะ มาดูกันค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ แล้วก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เสร็จแล้วคอมเมนต์รับพลังงานดีๆนี้ไว้นะคะไพ่ยิปซีชุดนี้บอกเลยว่าไม่มีการตัดต่อใดๆ เปิดต่อหน้าสดๆเห็นๆกันตรงนี้เลยนะคะ มาดูกันค่ะไพ่ห้าใบนี้อยากบอกอะไรนะคะ พี่หมอจะเลือกห้าใบนะสอง สาม สี่ ห้ามาเป็นไพ่ Angel นะคะ ใบแรกก่อนเลยห้าใบนี้ใบแรกราชินีดาบนะคะใครกำลังแก้ไขปัญหาสิ่งใดอยู่นะคะ ในช่วงนี้คุณจะสำเร็จฝ่าฟันแก้ไขกับทุกอุปสรรคและปัญหาไปได้ไพ่ราชินีดาบขึ้นมานะคะแปลว่าคุณเนี่ยมีความสามารถเป็นคนที่อดทนเป็นคนรู้จักพลิกแพลงรู้จักเอ่อรับกับสถานการณ์ทุกๆอย่างได้แล้วก็แก้ไขมันได้ดีเลยทีเดียวนะไพ่ใบนี้ห้าไม้เท้าแปลว่าช่วงนี้อาจจะเหนื่อยเกี่ยวเรื่องงานเหนื่อยเกี่ยวเรื่องความรักหลายๆอย่างในช่วงนี้นะคะแต่คุณจะแก้ไขปัญหาได้ในเมื่อไพ่ดาบการแก้ไขปัญหาต่อสู้ฝ่าฟันทุกอย่างจะผ่านไปได้และสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะไพ่ใบนี้ว้าวขึ้นไพ่เดอะซันมาด้วยนะแปลว่าคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ช่วงนี้จะมีความโชคดีเข้ามาอยู่งานถึงจะมีอุปสรรคปัญหาหลายๆอย่างแต่ผลสุดท้ายแล้วคุณจะผ่านไปได้บางคนก็อาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่บางคนก็ปรับเปลี่ยนงานใหม่นะคะสำหรับใครกำลังปรับเปลี่ยนงานใหม่เริ่มต้นงานใหม่ๆจะเจอโอกาสที่ดีเข้ามาในช่วงนี้นะคะแล้วก็ใครที่รู้สึกว่าเหนื่อยอกเหนื่อยใจไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักคุณจะผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้คุณจะเจอทางออกแล้วคุณจะแก้ไขปัญหาได้อย่างแน่นอนนะคะ ไพ่สามถ้วยว้าวช่วงนี้คุณมีข่าวดีนะได้สังสรรค์ได้เฉลิมฉลองหรือคุณอาจจะได้ไปงานมงคลบางสิ่งบางอย่างกับคนใกล้ชิดคนสนิทจะมีงานมงคลมีข่าวดีในเร็วๆนี้หรือตัวคุณเองอาจจะมีการวางแผนนะเรื่องงานมงคลบางคนก็เป็นงานบวชบางคนก็เป็นงานแต่งหรือเป็นงานอะไรเล็กๆเฉลิมฉลองสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้จะมีข่าวดีถ้าไม่ใช่งานคุณเองก็อาจจะไปงานของญาติหรือคนสนิทหรือคนใกล้ชิดนะแต่จะต้องเป็นงานมงคลเป็นงานที่ดีในเร็วๆนี้หรือบางคนก็ทำบุญขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างนี้ก็มีหรือทำบุญบ้านอะไรอย่างนี้นะคะไพ่เดอะมูนแปลว่าช่วงนี้นะคะไพ่เดอะมูนช่วงนี้ก็จะเจอปัญหาอุปสรรคหลายๆอย่างเข้ามาในช่วงนี้ต้องแก้ไขปัญหาได้แล้วก็ผ่านมาได้ทุกๆเรื่องนะคะหลังจากนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีเป็นเรื่องราวที่ดีจะเข้ามาสำหรับคุณในช่วงนี้นะก็เป็นพลังงานที่ดีมากๆใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะนะคะพี่หมอน้ำหวานยินดีมากๆที่ได้เจอทุกคนในคลิปนี้และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ